หลายๆคนเนี่ยกังวลในเรื่องอายุความในการฟ้องชู้มากๆเลย เพราะว่ามีหลายแง่หลายมุมที่หลายๆคนไม่เข้าใจว่าของตัวเองเนี่ยฟ้องชู้ได้หรือเปล่า วันนี้ทนายมาให้คำตอบแล้วก็ให้ลองไปสังเกตของตัวเองนะคะ ว่าแบบนี้ยังฟ้องได้อยู่หรือเปล่า อย่างแรกเลยนะคะ การจะฟ้องชู้ได้นั้น คุณจะต้องมีทะเบียนสมรสค่ะ อย่างแรกก็คือต่อกรณีที่เราเนี่ย ทราบแล้วว่าเขาเป็นชู้กันนะคะ ปรากฏว่าพอเราทราบเสร็จเราตักเตือนเขาเสร็จเราว่าเขาเสร็จเขาก็ห่างหายเลิกกันไปเลยนะคะ เกิน1ปีแล้ว แบบนี้ไม่สามารถที่จะไปฟ้องชู้ได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเลิกคบกันไปแล้วไงคะ กรณีที่2 กรณีที่เขาเนี่ยคบกันมา2ปี3ปี5ปี10ปี15ปี แต่เราเนี่ยเพิ่งจะมาทราบนะคะ เพิ่งจะมาทราบเลย แบบนี้เราก็ยังฟ้องชู้ได้เหมือนเดิมเพราะอะไรนับตั้งแต่ที่คุณรู้ไหมว่าเขาจะคบกันมากี่ปี ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะนำไปฟ้องชู้ และอย่างที่3กรณีนี้ล่ะคะทนาย หนูรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นชู้กัน แต่เขาก็กลับมาคบกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงปัจจุบันเนี้ยแบบเนี้ยฟ้องได้อยู่หรือเปล่า แบบนี้อายุความมันยังฟ้องได้อยู่เหมือนเดิมเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอายุความยังไม่ได้เริ่มนับเลยค่ะ เพราะเขายังคบกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ไงคะ ฉะนั้นหลายๆคนหลายๆเคสนะคะ ก็เข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยฟ้องไม่ได้แล้ว ถ้าใครฟังคลิปนี้ของทนายแล้ว ทุกคนจะทราบค่ะว่าตัวเองเนี่ยฟ้องได้อยู่หรือเปล่านะคะ